ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ประทานธรรมะชี้ทางสว่าง แก่เราทั้งหลายดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในเวลาที่ลูกนั้น กำลังทำอะไรอยู่ก็ดี ลูกนั้น คิดว่า มีเรา อยู่กับลูก เรา ก็อยู่กับลูกตลอดเวลา ทุกคนที่มีจิตใจ นอบน้อมถึงเรา เราก็จะมีพลัง บารมี ส่งไป ค้ำหนุน และ ช่วยเหลือ แก่ คนผู้นั้น บุคคลใด นึกถึงแต่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงธรรมคำสั่งสอน นึกถึง สิ่งที่จะต้องกระทำตาม ปฏิบัติตาม บุคคลผู้นั้น ย่อมได้รับการดูแล จากพุทธบารมีของเรา ลูกทั้งหลาย ในยามที่ลูกนั้น กำลังคิด และก็ท้อใจ กำลังเหนื่อย อยู่กับสิ่งที่ตนนั้น ต้องเผชิญ ลูกจงทำจิตของลูก ให้นิ่งๆเสียเถิด จงปล่อยวาง กับสิ่งที่ผ่านไป และสิ่งที่กำลังจะผ่านเข้ามา ชีวิตของคนเรา วันเวลาก็ต้องผ่านไปทุกวันทุกวัน ย่อมมีสิ่งที่ต้องผ่านไป และผ่านเข้ามาเป็นธรรมดา สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานั้น มันก็เป็นเพียงแค่ เหตุการณ์หนึ่งๆที่มันผ่านเข้ามา เพื่อสอบจิตของเราเท่านั้นเอง ถึงแม้ คลื่นพลัง ของสิ่งที่กระทบเข้ามานั้น มันจะแรงขนาดไหน ขอเพียงแค่ให้ลูก ตั้งสติให้ดี สงบอยู่ ในความเชื่อมั่นว่า เราได้กระทำความดีแล้ว เรา ได้ทำแต่สิ่งที่ดี องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ย่อมปกปักรักษาคุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือเรา อยู่แน่นอน และภาวนา ตั้งจิตให้มั่น อยู่กับตนเองไม่ต้องไปคล้อยไปหวั่นไหว กับสิ่งใดๆทั้งหมดให้เราอยู่ด้วยความมีสติความมีสติเท่านั้น จึงจะรับคลื่นพลังจากเราได้ จึงจะรู้ว่าควรจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร ถ้ามีแต่ความวุ่นวาย ฟุ้งซ่าน คิดไปต่างๆนานานั้น ถึงแม้ว่าเรา จะส่งพลังไปให้แล้ว ก็จะไม่สามารถที่จะรับคลื่นพลังของความสงบสุขนั้นได้เลย ลูกทั้งหลายจงกระทำดังนี้เถิด ยามใดที่ลูกนั้น เจอกับปัญหา เจอกับสิ่งที่กระทบเข้ามา และทำให้ลูกรู้สึกว่าลูกนั้นเป็นทุกข์หรือปรารถนา ที่จะได้พลังบารมีจากเรา มาช่วยค้ำหนุนลูก ลูกตั้งจิตของลูกนั้นให้สงบอยู่ในคลื่นที่สงบระดับเดียวกันเพื่อจูน และน้อมรับ พลังพุทธบารมีมาช่วยแก้ไข ปัญหาต่างๆด้วยตัวของลูกเองจงอย่าปล่อยให้คลื่นของความเร่าร้อน ทั้งหลายนั้น มาตัดรอนกำลังของลูกเลยจงกระทำเช่นนี้เถิดหากในใจของท่านนั้นมีเรา เราก็อยู่ในใจของท่านหากพลังศรัทธาของท่านนั้นมีอยู่พลังบารมีของเราก็จะมีอยู่กับท่านเช่นเดียวกันหากความดีของท่านนั้น ได้ปลูกฝังไปแล้วกระทำไปแล้วสิ่งที่ดีนั้นย่อมงอกเงยงอกงามให้ท่านนั้นได้รับผลของมันเป็นแน่แท้ ลูกทั้งหลายจงมีสติในการจะทำในสิ่งใดๆทั้งหลายและจงคิดนึกทวนแล้วทวนอีกถึงการกระทำของตนเถิดบุคคลผู้ใดที่คอย ระลึกนึกถึงแต่ตนว่าบัดนี้ฉันยังขัดตกบกพร่องในสิ่งใด มีอะไรบ้างที่ฉันยังไม่ดีพอมีอะไรที่ควรจะปรับปรุงและแก้ไข ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป บุคคลผู้นั้น ย่อมได้พบแต่กับความดีบุคคลใด ที่เมื่อครั้งเจอปัญหาอะไร นำมาทวนคิดและคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดนี้ เพราะว่าเราทำอะไรไปโดยบกพร่องไปหรือเปล่าเพราะผลของกรรมอันใด ที่เราได้กระทำไปแล้วหรือเปล่าและมองเห็นความผิดของตัวเองบ้าง และพร้อมที่จะปล่อยวาง และอโหสิกรรม บุคคลผู้นั้น ย่อมได้พบกับแสงสว่างในชีวิตของตน และจะไม่ผูกมัดไม่ผูกเชือกแห่งความอาฆาตจองเวรไม่เพ่งโทษผู้อื่นบุคคลผู้นั้นย่อมใกล้ทางแห่งพระนิพพานใกล้ทางที่จะพ้นทุกข์แล้วเป็นแน่แท้ แต่หากบุคคลใด เมื่อ มีชีวิตวันทุกวัน และเจอปัญหา หรือสิ่งที่กระทบเข้ามาทุกวันมักจะมองหาจุดที่ผิดอยู่ข้างนอกเสมอ เพราะคนนั้นมันไม่ดีมันพูดกับเราอย่างนี้เพราะไอ้คนนั้นมันไม่มีสัจจะมันเลยทำให้เราเป็นอย่างนี้เพราะคนนั้นเพราะคนนี้คนนั้นมันชั่ว มันทิ้งเราไปมันจากเราไปไอ้คนนั้นมันหลอกเรามัวแต่เพ่งโทษ เอาความผิดดันไปให้คนนั้นทีดันไปให้คนนี้ที ไม่พอซ้ำยังคิดอีกว่าฉันทำดีมากแล้วฉันเป็นคนดีมากแล้วทำไม ถึงต้องได้รับกรรมอย่างนี้เกิดมาชาตินี้ ยังไม่เคยทำความชั่วกับใครเลย ไม่เคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับใครเลยทำไมต้องได้รับกรรมอย่างนี้บุคคลผู้นี้ย่อมเป็นผู้หลงทางเป็นแน่แท้ บุคคลผู้นี้ย่อมเจอแต่ความมืดมนให้แก่ตนเองบุคคลผู้นี้ย่อมต้องจมลงอยู่แต่ในสิ่งที่เป็นความทุกข์จมอยู่กับความทุกข์นั้นจนไม่รู้จักจบสิ้นบุคคลในกลุ่มนี้จึงไม่ควรแก่การที่จะเป็นและทำเลยลูกเอ๋ยการกระทำอันใด ที่เรานั้น ได้รับผลกลับมาจงหมั่นพิจารณาตรวจดูว่าเพราะเหตุใดเพราะกรรมอันใดที่เราก่อเอาไว้หากเราไม่เคยสร้างกรรมนั้นกรรมนั้นย่อมไม่สนองกลับมาหาเราเป็นแน่แท้จงทวนหาให้เจอ ถึงแม้ว่าหาไม่เจอ เราก็จงอโหสิกรรมยกเป็นอภัยทานแก่การกระทำนั้น และหาจุดบกพร่องในตัวของเราเสียเถิดอย่ามัวแต่เพ่งโทษผู้อื่น และชื่นชมตัวเองว่าฉันดีแล้วดีมากไม่เคยกระทำในสิ่งที่ไม่ดีเลยจงอย่าคิดเช่นนั้นเลยเพราะลูกยังไม่ดีหรอกหากลูกคิดว่าลูกดีแล้ว บุคคลที่เขานั้นดีแล้วจริงๆเขาจะไม่เคยคิดเลยว่าตัวของเขานั้นดีแล้วเลย จะมีแต่ ละอายต่อสิ่งที่ตนกระทำไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากที่ไม่ควรคิดเลยด้วยซ้ำไปแม้จะเป็นคำพูดหรือการกระทำที่เล็กน้อยมากที่กระทำไปแล้วเบียดเบียนต่อผู้อื่นนิดเดียวแค่นั้นเองเขาก็จะไม่เคยเลย ที่จะคิดว่าเขาดีแล้วเขาก็จะทวนคิดแล้วคิดอีกทำไมนะถึงได้ผิดพลาดพูดไปอย่างนั้นทำไมนะถึงได้ผิดพลาดทำไปอย่างนี้ไม่น่าทำเลย แล้วก็เกรงกลัวต่อกรรมที่เขาได้ทำเล็กๆน้อยๆนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มันสลัดออกหาวิธีให้มันหลุดออกไปอยู่อย่างนั้นบุคคลที่ดีแล้วอย่างแท้จริงไม่เคยปล่อยตัวปล่อยตน ไม่เคยหลงอยู่ในตัวเองไม่เคยคิดว่าตัวนั้นดีแล้วเลยบุคคลผู้นั้นจึงเรียกว่าดีและดีอย่างแท้จริงบุคคลที่ดีอย่างแท้จริงนั้นควรใคร่ครวญนึกถึงการกระทำของตนเสมอและไม่ชื่นชมตัวเองว่าดีแล้วไม่เรียกร้องหาความยุติธรรมก็ดีหาสิ่งนู้นสิ่งนี้มาจากผู้อื่นบุคคลผู้นั้นจึงจะดีอย่างแท้จริงแต่หากบุคคลใดที่คิดว่าฉันดีแล้วฉันดีมากเลยไม่เคยทำอะไรให้ใครเลยทำไมคนนั้นทำอย่างนั้นกับฉันทำไมคนนี้ทำอย่างนั้นกับฉันเทวดาเนี่ยฟ้าดินเนี่ยไม่มีความยุติธรรมนึกไปหมดเพ่งโทษไปหมดเทวดายังไม่เคยเจอหน้าเลย ว่าหน้าตาของเทวดาเป็นยังไงก็ยังหาว่าเทวดาไม่ยุติธรรมฟ้าดินไม่ยุติธรรมนึกไปต่างๆนานาคิดไปต่างๆไม่เคยทวนและนึกถึงตนเลยว่าเรานั้นบกพร่องอะไรมีแต่สรรเสริญตัวเองบุคคลผู้นั้นย่อมไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดีเลย ลูกทั้งหลายจงอย่าหลงอยู่กับสิ่งที่ตนนั้นเป็นอยู่เลย จงอย่าเอาความไม่ดีเพ่งโทษแก่ผู้อื่นและยกยอตัวเองยกตนเองให้ขึ้นสูงขึ้นมาโดยที่เรานั้นหลงอยู่ในสิ่งนั้นๆเพราะการกระทำเช่นนั้น ย่อมจะมีสิ่งที่จะนำพาลูกให้ตกต่ำลงไปทุกวันจงอย่ากระทำเช่นนั้นเลยคิดทวนและไตร่ตรองพิจารณาดูตนเองอยู่บ่อยๆอยู่เสมอไปเถิดแม้เราจะเป็นองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่หากลูกนั้นไม่กระทำซึ่งความดีก็ยังช่วยอะไรลูกไม่ได้ และลูกจะด่าเราหรือว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นคนไม่ดีคนไม่ยุติธรรมเพียงเพราะแค่ช่วยลูกไม่ได้จากการกระทำของลูกเองนั้นหรือถึงแม้ว่าลูกนั้นจะวิงวอนขอต่อ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมจะวิงวอนขอต่อเทพองค์ไหนๆเขาก็ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยหากลูกนั้นไม่ปรับเปลี่ยนตนเองและไม่กระทำตนนั้นให้ดีขึ้นยังคงเลือกที่จะทำแต่ความชั่วลูกก็จะไม่มีทางที่จะได้รับความช่วยเหลือจากเขาเลยเมื่อลูกไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเขาลูกจะด่าหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นเทพที่ไม่ดีลูกจะด่าหรือว่าเทพเนี่ยเป็นเทพที่ชั่วมากลูกจะเอาความชั่วทั้งหลายเหล่านั้นไปสู่ผู้ที่สูงสุดนั้นหรือ ลูกจงอย่ากระทำเช่นนั้นเลย จงอย่าเป็นคนชั่วเช่นนั้นเลยจงกระทำตนให้ดีเถิดเพราะหากเช่นนั้นแล้วลูกจะเป็นคนชั่วโดยที่ไม่รู้ตัวตนนั้นกระทำแต่สิ่งผิดๆไม่พอยังป้ายความผิดไปให้องค์พระพุทธเจ้าป้ายความผิดไปให้องค์พระอรหันต์ป้ายความผิดไปให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอีกอย่ากระทำเช่นนั้นเลยลูกเอ๋ยจงยำกลัวต่อบาปเกรงกลัวต่อสิ่งที่จะทำแล้วเกิดผลไม่ดีนั้นเถิด จงละอายต่อการกระทำของตนเถิดเลิกด่าฟ้าด่าดินเลิกโทษเทวดานั้นเสียเถิดแม้เราจะเป็นองค์พระพุทธเจ้าเราก็ยังจะช่วยอะไรลูกนั้นไม่ได้เลยหากการกระทำของลูกนั้นไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมกระทำในสิ่งที่ดีจงคำนึงและนึกทวนตนเองนั้นให้ดีเถิด